สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะค่ำนี้อยู่กับคุณกรสุมาเจียมสะน้อยและดิฉันปาริชาติ ไวกวีค่ะ
ค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธร วันนี้เวลา 13:32 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงเปิดโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรโดยเมื่อปี 2545 ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติได้ดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นและได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้พระนามเป็นชื่อของโรงเรียนว่าโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรปัจจุบันได้ปรับปรุงอาคารดังกล่าวในถนนอรุณอมรินทร์ให้เป็นที่ทำการถาวรของโรงเรียนเป็นอาคาร3ชั้นพร้อมจัดทำหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขากายอุปกรณ์โดยได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธินิปปอนประเทศญี่ปุ่นเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาและงานบริการกายอุปกรณ์ของประเทศไทย ในการนี้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการสำหรับนักศึกษาโดยนักศึกษาจะได้เรียนภาคทฤษฎีก่อนจะลงมือผลิตกายอุปกรณ์ด้วยตนเองคลินิกกายอุปกรณ์ที่ให้บริการผู้ป่วยด้านกายอุปกรณ์ที่หลากหลายอาทิแขนขาเทียมอุปกรณ์ประคองขาและลำตัวรองเท้าดัดแก้ไขความพิการและแผ่นรองฝ่าเท้าเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จถึงนครนานจิงสาธารณรัฐประชาชนจีนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2555 เวลา 11:10 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนครนานจิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ ที่นั้น นายวิบูลย์ คูสกุล เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา นายเฟยเส้าหยุน อธิบดีสำนักงานต่างประเทศมณฑลเจียงซู นางสาวบุษกรพฤกษพงศ์ กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พร้อมด้วยข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังโรงแรมที่ประทับนครนานจิง ในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะทรงเข้าร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติ ขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาด้านเคมี เรื่องโมเลกุลที่ออกฤทธิ์จากธรรมชาติ ในการนี้จะทรงบรรยายเปิดการประชุมด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน